หลังจากที่รัน ได้รับคำสั่งจากท่านยูคาริ ให้ออกตามหาสิ่งของล้ำค่าที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ณดินแดนอันแสนไกลโพ้น และการเดินทางของเธอก็ได้เริ่มต้นขึ้น เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ดินแดนที่มีชื่อว่าฮองกาซา ซึ่งตัวรันเองก็มิอาจรู้เลยว่า เส้นทางข้างหน้าของเธอ จะพบเจอกับสิ่งใด จากแผนที่หนึ่งเดียวที่ท่านยูคาริได้มอบไว้ให้ เธอรู้เพียงว่า เมื่อถึงสถานที่ที่มีชื่อว่าฮองกาซาแล้ว ให้เธอติดต่อท่านยูคาริผ่านสถานที่ที่มีชื่อว่า ประตูโลกปีศาจแห่งฮองกาซา แต่การตามหาประตูสู่โลกปีศาจนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย รันจึงตัดสินใจว่าการถามคนในท้องที่คงจะเป็นวิธีเดียวที่จะสามารถรู้ได้ว่า ประตูสู่โลกปีศาจแห่งฮองกาซานั้น ซ่อนอยู่ที่ใด หลังจากที่เธอได้เข้าไปถามคนในท้องที่ คนในท้องที่จึงหยิบกระดาษใบหนึ่งยื่นให้เธอ ซึ่งบนกระดาษนั้นได้เขียนไว้ว่า หนังสือนำเที่ยวฮองกาซา หลังจากที่รันได้จ้องดูกระดาษใบนั้น เธอก็รู้ทันทีว่า ประตูสู่โลกปีศาจแห่งฮองกาซานั้นอยู่ไม่ไกลจากที่ที่เธออยู่นั่นเอง และแล้วการสนทนาระหว่างรันและท่านยูคาริก็ได้เริ่มต้นขึ้นณที่แห่งนั้น ซึ่งท่านยูคาริได้เอ่ยถึงตำนานของอาวุธทั้ง3ชิ้นที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในดินแดนแห่งนั้น เพื่อให้รันได้ออกตามหาตามสถานที่ต่างๆ หลังจากนั้นท่านยูคาริก็ได้ส่งมอบแผนที่ที่ซ่อนขุมทรัพย์สมบัติชิ้นที่1เอาไว้ และแล้ว การตามล่าหาพระแสงในตำนานของรัน ก็ได้เริ่มต้นขึ้น